คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางวันคุณมีงานมากมายที่ต้องทำแต่คุณก็นั่งอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยหรือบางครั้งคุณก็รู้ว่าคุณต้องเริ่มต้นแต่ความขี้เกียจกลับดึงคุณไว้จนไม่ไปไหนผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับเพราะว่าผมก็เคยผ่านวงโคจรเดิมๆแบบนี้มาแล้วเช่นการผลัดวันประกันพรุ่งและข้ออ้างต่างๆเช่นเดี๋ยวค่อยทำก็ได้หรือตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่ปัญหาคือพรุ่งนี้ที่เรารอคอยจริงๆมันไม่มาถึงใช่ไหมความขี้เกียจไม่ได้เป็นแค่เรื่องของนิสัยแต่มันคือผลลัพธ์ของการขาดระบบที่ทำให้เราต้องลงมือทำและนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความขี้เกียจไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวแต่หมายความว่าคุณไม่มีวิธีการจัดการชีวิตของคุณอย่างเหมาะสมแต่ข่าวดีก็คือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ผมจะพาคุณไปดูวิธีการเอาชนะ ทำให้คุณมีวินัยและสามารถเอาชนะความขี้เกียจของคุณได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์แต่มันเป็นเรื่องของวิธีการทำให้คุณสามารถลงมือทำดันได้อย่างจริงก่อนที่เราจะไปกันต่อผมอยากให้คุณลองคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณผลัดวันประกันพรุ่งอยู่ตอนนี้และเตรียมมันให้พร้อมเพราะในส่วนต่อไปเราจะตัดสินใจมันอย่างเด็ดขาดครับโอเคครับเรามาแก้ไขสิ่งนี้ด้วยกันคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถลุกขึ้นทำสิ่งที่ต้องทำได้ทุกวันในขณะที่คนอื่นยังนั่งอยู่ที่เดิมติดอยู่กับข้ออ้างเดิมๆความแตกต่างไม่ใช่เกี่ยวกับพรสวรรค์หรือโชค แต่มันขึ้นอยู่กับระบบและวินัยที่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาและนี่คือความจริง ผมจะมาบอกวิธีที่1คือการเริ่มทำเป้าหมายแบบเล็กๆก่อนคนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขาทำมันมากเกินไปเขาตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปและทำให้มันดูยากเกินไปพวกเขาก็ล้มเลิกไปเลยสิ่งที่คุณต้องทำคือการเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างเช่นถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้คุณเริ่มจากการอ่าน2หน้าไม่ใช่20หน้าเพราะเมื่อคุณทำสำเร็จในสิ่งเล็กๆคุณจะเริ่มสร้างโมเมนตัมและนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง โอเคครับแล้วนี่เราจะมาต่อในวิธีที่2คือการใช้กฎ2นาทีนี่คือกฎง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิตของผมถ้ามีอะไรที่คุณต้องทำภายใน2นาทีให้คุณทำมันเลยทันทีเช่นเก็บเตียงนอนล้างจานเขียน to do list ก่อนนอนมันอาจจะดูเล็กน้อยแต่การทำสิ่งเล็กๆพวกนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้และนั่นแหละครับคือวินัยและในส่วนวิธีที่3คือการสร้างกิจวัตรประจำวัน ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่มันเกิดจากการที่เราทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆทุกวันทุกวันลองคิดดูนะครับถ้าคุณตื่นเวลาเดิมทุกเช้าออกกำลังกาย10นาทีเขียนเป้าหมายของตัวเองคุณจะสร้างระบบที่ทำให้คุณสามารถเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องคิดมากและนั่นแหละครับคือพลังของการสร้างกิจวัตรประจำวันและวิธีที่4คือการลดสิ่งรบกวนลองถามตัวเองว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ดึงคุณออกจากเป้าหมายโทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย ทีวี ถ้าคำตอบคือใช่ คุณต้องจัดการกับมัน เช่น การปิดแจ้งเตือนมือถือ การจัดพื้นที่ทำงานของคุณให้สะอาด และไม่มีสิ่งรบกวน เพราะถ้าคุณควบคุมสิ่งแวดล้อมตัวเองได้ คุณก็สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ และข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากครับ และผมก็คงไม่ใจร้ายขนาดนั้น เพราะข้อต่อไปคือข้อที่ 5 คือการให้รางวัลกับตัวเอง เพราะชีวิตของเรานั้นไม่ได้มีแต่การทำงานหนัก คุณยังต้องให้รางวัลกับตัวเองเมื่อคุณทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ เช่น ถ้าคุณออกกำลังกายครบ 5 วันในสัปดาห์นี้ ให้รางวัลตัวเองด้วยการพักผ่อนหรือกินอาหารที่อร่อยๆ การให้รางวัลตัวเองไม่ใช่เพียงแค่เรื่องสนุก แต่มันเป็นการสร้างแรงจูงใจที่ทำให้คุณอยากลงมือทำมันต่อ และผมอยากให้ฟังผมให้ดีครับ ไม่มีใครเกิดมาพร้อมวินัย ทุกอย่างถูกสร้างจากการลงมือทำทีละขั้นตอน คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเริ่มต้น และเมื่อคุณเริ่มต้น คุณก็จะเห็นว่ามันง่ายกว่าที่คุณคิด ตอนนี้ผมอยากให้คุณเลือกหนึ่งในวิธีเหล่านี้ แล้วลงมือทำเลยวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรอ ไม่ต้องคิดเยอะ แค่เริ่ม และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณเลือกวิธีไหน และผลลัพธ์มันเป็นยังไง เพราะผมอยากรู้จริงๆครับ โอเค ตอนนี้เรามีวิธีการสร้างวินัยและเลิกขี้เกียจแล้ว แต่คำถามคือเราจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เพราะพูดตามตรงว่าทุกวันนี้ในโลกยุคปัจจุบันนั้นเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน และถ้าคุณไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสม คุณก็จะเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญครับ เพราะงั้นผมจะแนะนำ2แอปที่ผมมีการใช้เป็นประจำที่ใช้ในการโฟกัสและสร้างวินัยในชีวิต และถ้าคุณยังไม่เคยใช้ ผมอยากให้คุณลองนะ เพราะมันจะเห็นความแตกต่างได้แบบแทบจะทันทีภายในไม่กี่เดือนเลย และแอปพลิเคชันแรกคือ Notion Notion เป็นสมองดิจิตอลของผม มันช่วยจัดระเบียบทุกอย่าง ตั้งแต่เป้าหมายรายวันไปจนถึงแผนระยะยาว คุณสามารถสร้าง To Do List วางแผนโปรเจกต์ และจดไอเดียใหม่ๆ ภายในแอป Notion แอปเดียว ผมบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการเห็นความชัดเจนในชีวิต คุณต้องลองใช้แอป Notion ครับ และอย่างที่2 คือ To Do List เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบลืมงานและไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน To Do List จะช่วยคุณได้ครับ ผมชอบเพราะมันเรียบง่ายแต่ทรงพลัง คุณสามารถสร้างเป้าหมายรายวันและแบ่งงานออกเป็นหมวดหมู่ และติดตามความคืบหน้า โดยที่มันไม่ยุ่งยากเลยครับ และผมอยากจะเสริมอีกแอปหนึ่งแอปสำหรับคนที่ติดมือถือหรือติดโซเชียลหนักมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ซึ่งผมบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นลูกค้าหรือจ้างอะไรผมเลยสักแอปนะครับ แต่แอปที่ผมจะพูดคือการใช้หลักการง่ายๆ คือถ้าคุณต้องการโฟกัสกับงานให้ปลูกต้นไม้ในแอป และถ้าคุณออกจากแอปก่อนเวลาที่กำหนดต้นไม้ของคุณก็จะตาย ผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่สนุกในการที่ทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆของชีวิตครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้เลย ทุกครั้งที่คุณเลื่อนงานของคุณออกไป หรือคุณหยิบมือถือขึ้นมา ให้ถามตัวเองว่าสิ่งเนี้ย มันทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือทำให้มันห่างออกไป เพราะคุณต้องจำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนทั่วไปคือ พวกเขาไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาสร้างระบบ ใช้เครื่องมือ และเดินหน้าต่อไป แม้ในวันที่พวกเขาไม่อยากทำอะไรเลย และนั่นก็คือสิ่งที่คุณต้องทำเช่นเดียวกัน ตอนนี้ผมอยากให้คุณเลือกเครื่องมือเหล่านี้ แล้วคุณเริ่มใช้งานมันได้ทันที และถ้าคุณมีเครื่องมืออื่นๆที่ช่วยให้คุณสร้างวินัยได้ดีขึ้น คอมเมนต์และช่วยแชร์ให้ผมกับคนอื่นๆด้วยครับ เพราะผมอยากรู้ว่าคุณใช้อะไร และขอบคุณที่รับชมจนจบครับ คุณสามารถกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ถ้าคุณมีคำถามหรือไอเดียอะไรต่างๆ ช่วยแสดงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วผมจะไปตอบคุณนะครับ ผมรออยู่นะครับ